พี่ดิวหนูถามอะไรหน่อย ถ้าแม่
ว่า
จะโอนที่ให้หนูอ่ะหนูต้องทำอะไรมั่ง
ต้องทำยังไงบ้างใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้าเกิดที่เป็นนส.4นะครับเป็นโฉนดครุฑแดง หน้าที่ของผู้รับนะครับก็ตื่นเต้นครับดีใจ ว่าจะได้ สมบัติของพ่อแม่นะครับแต่ว่าเคสอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะ ให้เนี่ยก็คือว่าแม่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ความหมายไม่เหมือนกันนะครับระหว่างรับมรดกถ้ามรดกเนี่ยคือแม่เสียชีวิตแล้วอันนี้กรณีให้นะครับก็หลักๆนะครับก็ฮัลโหลคุณแม่เดี๋ยวไปเจอกันที่สำนักงานที่ดินหรือว่าเราก็จะไปหาแม่ก็ได้นะครับก็ชวนกันไปที่สำนักงานที่ดินที่ตั้ง ของที่ดินนั้นๆนะครับโดยที่ทางแม่นะครับก็เตรียมในส่วนของโฉนดตัวจริงนะครับและก็บัตรประชาชนตัวจริงทะเบียนบ้านตัวจริง นะครับแล้วก็ส่วนลูกก็บัตรประชาชนตัวจริงทะเบียนบ้านตัวจริงนะครับ ก็จูงมือแม่ไปที่สำนักงานที่ดิน ไปวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็หยุด ก็ตรงนี้นะครับพอนี้เสร็จปุ๊บก็จะมีในส่วนของค่าธรรมเนียม ซึ่งโดยปกติในการโอนหรือว่าให้ที่ดินพวกนี้ครับก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่4ตัวก็คือ1ค่าธรรมเนียมคิด 2% ของราคา ประเมินของที่ดินนะครับ ส่วน2ก็คือค่าภาษีรายได้บุคคลธรรมดา3ก็คืออากรสแตมป์หรือภาษีธุรกิจเฉพาะในเคสในส่วนของแม่ให้ลูกก็คือจ่ายแค่2รายการก็คือค่าธรรมเนียมปกติ 2% ของราคาประเมินก็จ่ายแค่ 0.5 และก็อีกตัวหนึ่งก็คือจ่ายอากรสแตมป์นะครับ 0.5% หลักๆก็จ่าย 1% นะครับผมของราคาประเมินที่ดินซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่น้อยมากนะครับยินดีจ่ายไหม
สบายมากค่ะ
โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม เผื่อใครมีที่มีอะไรเผื่อโชคดี ไม่ถูกรางวัลแต่ว่าแม่หรือว่าพ่ออาจจะ ให้ที่นะครับเนี่ยนะครับก็เตรียมตัวไว้ประมาณนี้นะครับ โอเค
ขอบคุณค่ะ